สวัสดีครับวันนี้จะมา แกะไอ้เจ้าบ้านี่กันนะ เออ กล้องไม่รู้เป็นไรนะ ไม่ค่อยสว่างเลยนี่ขนาดเปิดไฟเต็มบ้านแล้วนะนี่ นี่ ตอนนี้ก็เพิ่งหกโมงเย็นเออ แล้วต้องเอาไฟ นี้มันส่องเออว่าจะเห็นเนาะตาโคตรทึบเลย นี่ อย่างที่เห็นนะหน้าซองหลังซองเป็นอย่างนี้แล้วทำไมดู <laughs> ดูดิวะ ดูดิครับ อืมตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยว มองดูที่กล้อง นี่นะ โลโก้เก่านะก็คือจะมีซอมบี้ตัวซอมบี้ตัว Enderman เอ่อ creeper นะ creeper แล้วก็หมาจำดู แล้วตอนที่ซีลมานี่ ซีลแม่งไม่ตรงเลย <laughs> การซีลนี้ซีลไม่ตรงเลยแล้วมีสตีฟแล้วก็มี รูป พวงกุญแจต่างๆนานามากมายนะ นี่เป็นของประเทศจีนนะ เยี่ยของแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังมันก็มีรูปอย่างนี้โอเค เราจะลองมาแกะกันเลยดีกว่า โอเคเปิดออกมามันก็จะได้อย่างนี้ นี่ฉีกไปแล้วนะ เก็บก่อน อ้าว <laughs> ดวง นี่นะอันนี้อืม <laughs> ปล่อยแม่ง นี่นะอันนี้คือสิ่งที่ได้อะ แล้วก็มี ดาบไม้กากาศ โอเคลืมบอกไปตอนนี้มีประวัติอยู่ อันนี้เสียงฟึดๆกันหน่อยนะ <laughs> นี่ก็เป็น ที่ห้อยนะ ที่หัวก็จะมีนี่เนี่ยมีรอยอยู่ เดี๋ยวเป็นสตีฟหน้าโง่โง่โง่จริงดูหน้า ดูเออเออ นี่สามารถใส่ดาบได้ โอเคสตีฟหันหัวได้แต่หันยากคลิป รอแบบ โอเคนะตอนนี้ก็เสร็จพร้อมห้อยแล้ว นี่เรียบร้อย ง่ายเจ๋งเลยน่ารักหน้าตามองแบวทำไมมันมองไม่ค่อยเห็นนี่หน้าอย่างงี้ ง่า ถือดาบไปเห็นไหม <laughs> โอเคนะ อันนี้ก็จะมารีวิวแค่นี้แหละ ตรงนี้ถุงนึงถุงเลยสิบห้าบาทครับ ก็ราคาก็ย่อมเยา สำหรับเจ้าตัวนี้ ตรงไหนวะ เฮ้ยแต่มันก็สวยดีนะ ดูดิเนี่ย ดีเทลมันทำดีมาก เนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวนี้ให้คะแนนเต็มสิบก็ให้ เก้าเลยเออดีมันเจ๋งดีเก้าเลย แต่ไม่ให้สิบนะเพราะว่า มันโป๊ะ แถมดาบให้ดาบไม้ดาบโคตรบางเลยด้วยนี่ <laughs> มันถือได้แถมห้อยพวงกุญแจได้อาจจะเก๋ไก่มากเลยตัวเนี้ยเยี่ยมแบบ ก็ขอขอบคุณนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและอย่าลืมเออ กด Subscribe กดกดติดตามก็อันเดียวกันดีกว่า และอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่า เออ คุณชอบคลิปนี้ไหม ถ้าเกิดชอบก็ เขียนว่าชอบถ้าไม่ชอบก็เขียนไม่ชอบนะง่ายๆ โอเคนะวันนี้จะไปแล้วบ๊ายบาย